เรามาชมการติดตั้งนะครับ แผ่นกันความร้อนของรถ Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับคันนี้เป็นเบนซ์รุ่น ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับก็ลูกค้าจะใช้รถใหม่ป้ายแดงหรือรถ เก่าหลายหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ทำกันสวยๆมาแล้วก็เลือกใช้แผ่นกันร้อนโอรานกันทุกคันนะครับ ก็วันนี้เราก็จะพามาชมการติดตั้งแผ่นกันร้อนของรถ Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ลูกค้าที่ใช้ กันความร้อนมาแล้วนะฮะติดเปลี่ยนมาแล้วติดมาแล้วหลายหลายครั้งหลายรอบนะครับ ที่บ่นกันติดแล้วห้อย ติดแล้วอ้า ติดแล้วหลุด นะฮะไม่สวยงาม แล้วก็โดนความร้อนก็แตก โดนน้ำเปื่อยโดนฝุ่นก็เน่าห้อยร่วงลงมา เสียความรู้สึกนะฮะก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเราประสบการณ์เกือบ สี่สิบ ปี เปลี่ยนให้กับรถทุกคันมาเยอะแยะมากมายนะครับคุณจะเห็นเลยฮะงานเราจะสวยเนียบทนนานแล้วถามว่าหลุดไหมห้อยไหมไม่มีครับนะครับใช้งานได้ยาวนานสวยงามเรียบร้อย นะฮะก็เข้ามาที่สุทธิสารปากซอยอินธรรมระ สามสิบแปด นะครับ ที่จอดรถกว้าง สี่สิบ นาทีกลับได้เลยนะครับ ก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ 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 แผ่นกันความร้อนโอรานนะครับ ก็เป็นแผ่นความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง ใช้งานได้ยาวนานประสบการณ์ยาวนานเกือบ สี่สิบ ปีนะครับนั่นก็สวยๆ งามๆแบบนี้ ใช้งานได้ทนทานก็แผ่นความร้อนโอรานนะครับ ก็เข้ามาติดตั้งได้เลยครับ